สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาผัดพริกนะคะ ผัดพริกปลานิลถั่วแดงนะคะ ถั่วนี่นะคะจะเป็นถั่วแดงนะคะ เราจะเอามาผัดพริกนะคะ แล้วก็นี่เป็นปลานิลที่เราทอดเรียบร้อยแล้วกรอบเลยนะคะ ทอดกรอบนะคะ แล้วนี่พริกแกงค่ะ พริกแกงนะคะ พริกนะคะ แกงนี่เราจะใส่เครื่องปรุงรสหมดเลยนะคะ ในนี้มีน้ำตาลทรายต้องใส่เยอะหน่อยนะคะ ถ้าผัดพริกแบบนี้นะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงรสนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะใส่เยอะไม่เยอะอยู่ที่เรานะคะ นี่เราก็จะเอาเนี่ยนะคะ กระทะน้ำมันใส่ไปหน่อยนึง แล้วก็เอาน้ำพริกใส่คั่วคั่วให้แห้ง แล้วก็ถึงจะมาใส่ปลา ปลาเสร็จก็ใส่ถั่วแค่นี้แหละค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาปรุงรสนะ นี่แล้วเราก็ชิมดูว่ารสชาติเขาอะพอดีหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปตั้งกระทะนะคะ แล้วก็เอากระทะเนี่ยใส่น้ำมันนะคะ แล้วก็มาผัดพริก เอาพริกนี่ไปคั่วก่อนนะคะ คั่วเสร็จก็มาใส่พริกปลานะคะ ค่ะ ไปทำกันได้เลยนะคะ ไปด้วยกันจ้า นี่ค่ะ เราผัดแล้วนะคะ เราใส่ถั่วก่อนนะคะ เพราะถั่วเขา จะแข็งแล้วปลา เราใส่ที่หลังนะคะ คั่วแห้งก่อนนะคะ คั่ว ใส่ถั่วแดงนะคะ นี่นะคะ ให้สว่างนิดนึง อันนี้ปลาที่เราจะใส่ไปนะคะ ค่ะ คั่วถั่วให้สุก พริกแดงเลยจ้า ถั่วก็แดง นี่นะคะ เราจะใส่ ทีละชิ้นนะคะ เราทอดซะกรอบเลยจ้ะเห็นไหมคะเนี่ย ทอดกรอบเลย ผัดพริกปลานิลถั่วแดงนะคะ เราปรุงรสเรียบร้อยแล้วค่ะ คั่วให้เขาไว้นั่นนะคะ ให้เข้าถึงกัน นี่ให้แห้งเลยจะไม่ต้องใส่อะไรใส่ถั่วแดงเฉยๆผัดพริกปลานิลถั่วแดงนะคะ ผัดให้แห้งเลยค่ะ ค่ะเราปิดแก๊สได้เลยนะคะเดี๋ยวมันจะไหม้ แล้วเราก็คั่วนะคะร้อนๆนี่นะคะ เพราะปลาเขากรอบ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านผู้ชม ผัดพริกปลานิลถั่วแดงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะง่ายๆธรรมดา ให้สีสันเขาแห้งๆอันเนี้ย ถ้าก้นกระทะนะคะเดี๋ยวเราจะผัดเอาข้าวผัดลงไปนะคะเป็นข้าวผัด พริกนะคะ เรามาตักเสิร์ฟกันได้เลยจ้ะ เริ่มจะไอจามๆกันแล้วนะจ๊ะ จามกันได้เลยนะคะผัดพริก ผัดพริกผัดพริกจ้าผัดพริก ผัดพริกปลานิลถั่วแดงนะคะไปเอาจานมาเสิร์ฟ ให้ก่อนนะคะนี่ค่ะ ก็ปิดไฟนะคะ เราก็ใส่จานนี้ไปเลยนะคะ ปลาต้องให้กรอบเลยจ้ะค่ะ ถึงจะอร่อย ได้รสชาติ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จนะคะ แค่นี้เราก็จัดให้ดีๆ ทำกับข้าวด้วยนะคะแต่ละวันนะคะ มันก็ต้องใช้วิธีนะคะนี่เราก็เช็คขอบๆเหมือนกันนะคะ ค่ะ นี่นะคะ แดดร้อนค่ะตอนนี้เดี๋ยวฝนก็ตกอีก อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดพริกและถั่วนี่มันเป็นสีแดงเข้ากับพริกนะคะจะมองไม่เห็นถั่วนะ แต่ถั่วเยอะมากนี่ค่ะแล้วตักถั่ว นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่รับชมคลิปนี้ จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะสาธุค่ะ